วันนี้ข้าวไร่กันอีกแล้วนะคะ ด้วยรถอีแตนของเรานะคะ คูโบต้า
มันไม่เขียวแค่เนี่ยไหม
นี่ข้าวโพด
มันไม่แค่เนี่ยแค่เขียว
อายุร้อยยี่สิบวันนะคะ แห้งแล้วนะคะ
ของอะไรเนี่ย
พี่ฝนเตรียมความพร้อมนะคะ วันนี้จะไปเก็บข้าวโพดกัน นี่ถุงมือนะคะ <laughs> สีเขียวกับสีแดง
นะครับ
วันนี้นะคะลุยป่าข้าวโพดนะคะข้าวโพดเราพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ วันนี้เราเตรียมความพร้อมพรุ่งนี้เราจะเกี่ยวแล้วนะคะไป
อืม บาย
โอ้ประเพณ วันนี้นะคะประเพณเป็นเอ่อแอดมินนะคะ
โอ้ยฝักโอนต้นเอ็นเต้นเลยเนาะ
ข้าวโพดต้นต้นเอ็นเต้นนะคะ
อืม
ความพร้อมนะคะอายัง
อ๋อ
พร้อม
กดแล้วใช่ไหม
อืม
พร้อมพร้อมนะคะ
พร้อมเลยนะคะสามคนนะคะ
พร้อม พร้อมนะคะ
พี่น้ำ
เอาค่ะ
พี่ฝนพี่น้ำพี่ลมนะคะ วันนี้จะมาเก็บข้าวโพดที่มันล้มนะคะ
ไป
ไป
อันนี้มัน
อืม
เป้าหมายเราคือ ข้าวโพดที่มันล้มอยู่กับพื้น
แต่ หวานแต่มันทุบเลยนะเนาะ
จะเห็นไหมนี่
นี่แหละที่เขาว่าเขาเองได้ใส่ปุ๋ยไง
ไม่เอาไม่เอาจุ๋มบอกว่าไม่เอาถ้าข้าวโพดมันล้มกับพื้นนะคะ มันรถเกี่ยวเราจะเกี่ยวไม่ได้เนาะ
อืม
เราจะมาเอาที่มันล้มเอาหาดูก่อน เพื่อไม่ให้มันรอด ที่เกี่ยวข้าวโพด จะมีนี่ นี่ไง
อืม
โอ้
ไม่ใช่ไก่กินมั้ยเราเนี่ย
นั่นฟักมันไหน
นั่นแล้ว
โอ้โหอยู่นี่นี่เออประเภทนี่ เห็นแล้ว นี่เลยนี่ นี่ไง อันนี้เราเราฮักแบบนี้เลยไหมประเพณนี่
อืมอืม
ฮักกี่เลยนี่เขาใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม อืม
เออต้องบอกประเพณเพราะว่าประเพณน่ะรู้
อืม
ทั้งแถวนะคะได้ปักเดียว ได้ปักเดียว อันนี้ก็เอานี่ทำไมคุณนี่ นี่เนาะ มันร่วมนี่เนาะ ดูประเพณดูนี่โอ้ ดู ตรงนี้มันล้มเยอะพี่ตุนทำไมมันล้มเยอะตรงนี้มันเป็นเพราะอะไร
นักฟ้าฟ้าใหญ่
อ๋อพี่น้ำบอกว่า ฝักมันใหญ่นะคะประเพณบอก
อ๋อมัน
ดูดูดู นี่ดู อันนี้คือข้าวโพดนะคะข้าวโพดที่มันล้ม มันล้มแล้วก็เราน่ะ ถ้าเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวน่ะมันมันจะเก็บไปได้ไม่หมด
ไม่เกี่ยวมันจะสีเลย
เราก็เลยมาช่วยรถข้าวโพด
คนนั้นน่ะพักใหญ่อยู่ข้างหน้าเห็นไหมน่ะ
เห็น
โอ้โห
นี่มันวันนี้มันล่มมันล่มมัดกอเลยตรงนี้
มันสุดไง มันว่ามดโตเลยหักวันนี้อยู่ก็ตีนั่นเหรอ
ก็นี่แหละ
จะบอกให้ดูโชว์ข้าวโพดเขาหน่อยเนาะ
อืม
ว่าข้าวโพดเราเป็นยังไง
เออคุณก็ถึงเองเองเจมาเนี่ย
ว่าข้าวโพดเราอันนี้พันธุ์อะไรนะพี่น้ำพันธุ์อะไร
สามสามเก้าแปดสิบสิบ
พัน สามสามเก้าแปซิฟิกนะคะโอ้ข้าวโพดฝักนี้นะคะ ดูนะคะ ดูเม็ดของเรานะคะโอ้ สุดยอดเลยนะคะนี่ข้าวโพดเรา
พี่ใส่ปุ๋ยแป้งนะคะนะ
ป้าเพน เดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆจะมาดูว่าทำไมข้าวโพดเราถึงล้มนะคะเนื่องจากว่ามันอ่อนนะคะนี่
ร้อยเม็ดนะ มันจะฟุดเลย
ข้าวโพดเนี่ย มันจะอ่อนนะคะดูเนี่ยตรงนี้นะคะต้นมันอ่อนนะคะนี่ดูนะคะกรอบๆอย่างนี้เลยไม่มีแกนเลยนะคะมันเลยล้มง่ายนะคะนี่มันเลยล้มง่ายนี่ นี่นะ เนี่ยเราเลยต้องมาเก็บกันแต่บางต้นที่มันยืนยืนต้นอย่างต้นนี้ ลองจับดูนะคะนี่ เขายังพยุงตัวเขาได้อยู่นะคะนี่ เนี่ยรากเขาเป็นอย่างนี้ เขาเลยพยุงตัวเขาได้อยู่นี่เขาก็เลยเป็นลำต้นที่ ยังคงไว้อยู่ได้นะคะนี่ ป้าเพนบอกว่าข้าวโพดเราน่ะ มันฝักใหญ่เกินมันเลยล้ม
โง่ไร
ฝักโอนต้นเอ็นเต้น
อ้าพี่โลบอกว่าขี่โม่หลายพี่ฝนนี่
ก็มันฝักโอนต้นเอ็นเต้นอย่างมารู้บอก
ไม่ได้โม่ พี่ฝนไม่ได้โม่
มารู้บอกว่าฝักโอนต้นเอ็นเต้น
มันโดนลมนะคะเนื่องจากตรงนี้ ป้าเพนดู
มันอ่อนถ้ามันโดนลมนิดนึงมันก็
มันอยู่ด้านนอกเห็นไหม
จะไปแล้ว
อยู่ด้านนอกโซนด้านนอกอ่ะข้าวโพดเราจะล้ม เอ่อณวันนี้นะคะพี่ฝนก็ขอบคุณเอ่อฟ้านะคะที่ลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ข้าวโพดเราก็ยังยืนต้นได้เยอะอยู่
ขอเวลาอีกสองวัน
ขอเวลาอีกสองวันนะคะ
ที่จะเกี่ยวแล้ว
วันนี้กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เกี่ยวนะคะพรุ่งนี้เกี่ยวนะคะเพื่อนๆ
พรุ่งนี้จะเกี่ยวแล้วนะ
พรุ่งนี้จะเกี่ยวแล้วนะพี่น้ำบอก
<laughs> ขอราคาดีๆ
ไหน ข้าวโพดปีนี้ราคาเท่าไหร่พี่น้ำ
ไม่รู้
พี่น้ำไม่รู้นะคะแต่ที่เราสำรวจนะคะรานมานะคะอยู่ที่แปดบาทห้าสิบนะคะแล้วก็หวังว่าของพรุ่งนี้
เราจะได้เก้าบาทห้าสิบ
เออ เราจะได้เก้าบาทห้าสิบนะคะ เราคาดหวังกันไว้อย่างนี้นะคะ
เพิ่มไปอีกหนึ่งบาท
เพิ่มไปอีกหนึ่งบาทนะคะ
นี่แหละจริง
เสียงฝนลงเม็ดนะคะปอแปะปอแปะปอแปะ ฝนจ้าอย่าเพิ่งเด้อขออีกสองวัน จะเกี่ยวข้าวโพด พี่ลมอยู่ไหน ออกมาได้ไหม พี่ลมหอบข้าวโพดออกมา ได้มาเยอะไหมน่ะ เขาได้
โอ้ยมึงมึงเทใส่ในถุงนี่ให้มันเต็มเนี่ย
เขาเต็มถุงกันหมดเหรอ เออเทใส่ถุงให้เต็มเดี๋ยวไปเรา
ยุบปาก
เราไปฝั่งนู้นกันต่อนะคะฝั่งนู้นกันต่อ ฝนนะคะที่ลงมานะคะคงใส่เขาเห็นเราร้อนเนาะพี่ลมเนาะเขาก็เลยมาปล่อยๆให้เรานิดนึงเนาะเออปล่อยๆให้เรานิดนึง อันนี้คือ
มันไปปล่อยหรือมันอ้าวอ่ะ
มันอ้าวเลยปล่อยๆให้เรานิดหนึ่งอันนี้เราก็เก็บแล้วก็มาเทรวมกันนะคะแล้วก็มัดมัดอย่างนี้นะคะเตรียมใส่รถสีข้าวโพดกันพรุ่งนี้ อันนี้ก็คือเกษตรของเรานะเกษตรผสมผสานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สวนเกษตรของเรานะคะไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ พี่น้ำดูข้าวโพดหน่อยว่ามันเป็นยังไงที่ว่าเราพร้อมที่เกี่ยวกันนี่มันมันดูตรงไหนมั่ง ตรง
ก็มันเหลือนี่ไงให้มันแห้งแล้ว
นี่
พูดทั้งวนที่ว่ามันขาดน้ำเนี่ยแต่อันนี้ก็ใช้ได้เลย
เออมันขาด อ๋ออันนี้ที่ว่ามันขาดน้ำที่เราบอกกันตอนนั้นที่เรามาดูกันเนาะ
ใช่เอ
มัน
<coughs> น้ำไม่ถึง
น้ำไม่ถึงแต่ข้าวโพดเราก็ยัง ให้เม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่เนาะถึงแม้ว่าบางแถวเนี่ยจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยัง ได้เต็มฝักอยู่นี่
เอาดูฟังรวมไม่เจ็บ
นี่
เนี่ยป้าดู
ไหน ดู
ลงลงนะ
โอ้เออดูดิเออ
ไม่ขาดน้ำเนี่ยนะ
อู้ ขนาดขาดน้ำนะนี่มันเป็นอยู่ฝั่งบนเนาะ
มันทำขาดน้ำ
อยู่ข้างบน มันขาดน้ำแต่ข้าวโพดเราก็ยัง
ไหน
ได้ฝักใหญ่อยู่นะคะนี่ ตุ่น ฝั่งนี้ข้าวโพดเราฝักใหญ่มากเลยพี่ตุ่นดูดิ โอต้นเอ็นเต้นเลย โอ้ข้าวโพดเรานะคะเวลามัน เอ่อแก่แล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ตอนที่มันฝักสดๆนะคะเพื่อนๆที่ดูคลิปของพี่ฝนนะคะ ถ้าตอนที่มันยังเอ่อฝักสดๆอยู่นะคะที่เรากำเต็มไม้เต็มมือนะคะข้าวโพดเราก็จะตั้ง ตั้งแบบนี้เลยนะคะนี่ตอนนี้ข้าวโพดเวลาเขาถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะเขาก็ จะ หอยต้องแต่งอย่างนี้นะคะ <laughs> ข้าวโพดหอยต้องแต่งอย่างนี้นะคะต้นต้นเอ็นเต้นต้องแต่งอย่างนี้เลยนะคะนี่นี่ ดูนะคะมีแต่ฝักใหญ่ๆนะคะข้าวโพดเรานะคะ
ไป
ขอให้ได้อย่างนี้ทุกๆปีนะคะ
ฝน
ฮะ
มาดูตรงนี้
ไหนเดี๋ยวไปดูพี่น้ำนิดหนึ่ง การทำเกษตรผสมผสานนะคะเพื่อนๆ
ไม่รู้อะไรขโมยตัวไหนมาขโมย
ฮะโอ้ ฝั่งนี้นะคะ เอ่อพี่น้ำบอกว่าไม่รู้ตัวไหนมาขโมยนะคะ ไม่รู้ตัวหนูตัวกระรอกหรือตัวกระแตก็ไม่รู้
มาขโมยกิน
ขโมยกินหมดเลยดูตรงนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องแบ่งให้เอ่อ ให้ธรรมชาติบ้างนะคะนี่เอ่อเขาก็หิวเหมือนเรานี่แหละค่ะนี่น่าจะเป็น กระรอกกระแตนะคะมากินเพราะว่าอยู่ติดกับ
ที่ต้นไม้ตัวนี้
ต้นไม้นี่นะคะ ติดต้นไม้นะคะ เอ่อเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะสำหรับเกษตรผสมผสานก็ต้องมีบ้างนะคะ
นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วกูจะพางลงไปผ่าไปนี่ตรงนี้
ดูปั๊บประเพณ
พักนี่ฝนตกเองลงไปเองลงผ่าไปนี่เนาะ
สองคนนะคะ ยังนั่ง
โหไปถึงสายเมียนเองเลย
นั่งหักกันอยู่นะคะนี่
เนี่ยมันเองนี่
พี่ลมกินแล้วพี่ลมข้าวโพดสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ก็โพดสมบูรณ์ต้นมันนี่ลำต้นมันจะแข็ง
มันจะแข็งเนาะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
อืม
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ฝักมันก็จะเนาะนี่เนี่ยพี่ลมดูสิฝักมันห้อยต้องแต่งต้องแต่งอย่างนี้เลยเนาะ
อืม อืม
ดูมีแต่ฝัก
มันถึงอายุเก็บเกี่ยว
เออมีแต่ฝักใหญ่ๆเนาะพี่ลมตรงนี้เนาะถ้าเราได้อย่างนี้ตลอดเนาะ
เออเนี่ยไงเต็มเออเต็มมือ
นี่
ไม่มันเสียแค่ตรงนั้นเสียประมาณสักสองไร่นี่แหละงานมันไม่ถึง
เนี่ย โอ้น่าไม่ถึงแต่แต่เมื่อกี้รีวิวกับพี่น้ำแล้ว
อืม
ข้างในยังดีอยู่ข้างในยังดีอยู่อ่ะไปต่อไปต่อ
เออ
ไปต่อเข้าเข้าไปทางไหนกัน
เนี่ยมาเถอะ
นี่ดูข้าวโพดเรานะคะ ถ้าเราได้อย่างนี้เออตลอดเนาะพี่พี่ลมเนาะ
อืม
โอ้
ไม่อันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนี่ย
นี่
พอเราเดินดูตอนที่ ตอนที่มันยัง
ขอบคุณ
ยังไม่แห้ง
ขอบคุณไร่พ่อไร่แม่นะคะ ครั้งแรกที่เราปลูกข้าวโพดกันเนี่ยหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ปลูกกันเนาะ เราเพิ่งมาปลูกกันปีนี้
อืม
พี่ลมจะพาบุกเลยนี่ดูนะคะ นี่
<laughs>
<laughs> โอ้ยข้าวโพดก็งามคนถ่ายก็งามเนาะ
สะออนไหม สะออนสะออน
สะออนพี่ลมบอกว่าสะออนข้าวโพดตัวเองโอ้ฝักใหญ่จริงพี่ลมตรงนี้โอ้
อืม
ดูดิพี่ลม
อืม
ดูดิ ดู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  นี่นี่ ดู
เขาก็ต้อง
อันต้นอันเต้นเลยนู่นนู่น
นี่เขาก็จะนี่ทำอย่างนี้ เห็นไหม
สวนเกษตรของเรานะคะ พี่ลมก็อยากจะโชว์ข้าวโพด
อืม อืม
เออ สามสามเก้าใช่ไหมแปซิฟิกเนาะ
อ่าสามสามเก้า
นี่นะคะเพื่อนๆใครสนใจปลูกนะคะนี่นะคะมีน้ำก็ปลูกได้นะพี่ลมเนาะ
อ่า
แค่ขอให้มีน้ำเนาะ
ใช่
นี่
ข้าวโพดขอมีน้ำ
ขอให้มีน้ำนะคะก็ปลูกได้นะคะนี่ข้าวโพดเราร้อยยี่สิบวันพอดีนะคะพรุ่งนี้เราก็จะเกี่ยวแล้วนะคะวันนี้เรามาเอ่อไล่ดูข้าวโพดที่ต้นไหนที่อ่อนแอเขาล้มกับพื้นนะคะ
อืม
รถจะเกี่ยวไม่ได้วันนี้เราก็เลยมาช่วยกันเนาะ
อ่า น้ำ
พี่ลมมาดูซอยนี้ดิ เนี่ยข้าวโพดมันมันไม่เหมือนกับที่เราถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเมื่อกี้นี่ข้าวโพดมันหอยต้องแต้งเนาะอันนี้มันยัง
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
เออ
ข้าวโพดมันสมบูรณ์
โพดสมบูรณ์
ถ้าข้าวโพดสมบูรณ์คือฟักมันแห้ง
เออ
ใบมันเขียวหน้ามันไม่ขาด
อ๋อ
หน้ามันถึงเพราะนี่สายมันสั่นไง
อ๋อ
เออสายสั่นคำคำว่าสายสั่นหมายถึงสายไอ้สายน้ำยศน่ะมันสั่นเออมันเลยได้น้ำเต็มที่ไง
สมบูรณ์กว่าเขาใช่ไหม มันก็เลยแบบถามว่ากระโพดเราแห้งไหมแห้งเนาะ
ตรงนี้
แต่ใบมันไม่แห้งเนาะใบยังสดอยู่
ใช่ข้าวโพดถ้าข้าวโพดสมบูรณ์อ่ะใบมันจะเขียวแล้วก็แห้งถึงนู่นอ่ะ
เออ ใบจะเขียว พี่น้ำ พี่น้ำ พี่น้ำกระตุน อันมาหน่อยเร็วคนทำเกษตรสองคนนี้นะคะเออเกษตร คู่กันนะคะนี่นี่ดูพี่น้ำจะแกะโอ้ดูเม็ดกระโพดของเรา ดูไหมครับเพื่อนเพื่อนดูนะคะนี่
โอ้อันนี้มันมันสุดชอบที่ที่มันสุดตรงนี้นะสุดหัวมันนะ
เออ
ดูของตุนนุ่นดูดู
นู่น
พี่น้ำดึงหน่อยที่
เออ
โอ้ดูนะคะนี่ไหนพี่ตุนดูที่โชว์ที่นี่คนทำเกษตรนะคะ ดูนุกระโพดของเรานะคะ
นี่แหละโพดสมบูรณ์นี่แหละ
โอ้สมบูรณ์มากเลย
นี่ปักนี่อี
สุดยอดเลย ตรงนี้นะคะ
เลย ช่วงเนี้ย
ขนลุกเลยนะคะสำหรับ
ปลาไปที่ทางลงไปต่ำ
เออเห็นฝักข้าวโพดแล้วพี่ฝนขนลุกเลยนะคะ
มันเสมอเลยไม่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 ได้แกล้งคุยหรอก
ดีใจกับน้องด้วยนะคะ
มันไม่มันไม่เป็นของ
ที่น้องทำข้าวโพดได้ขนาดนี้นะคะ พี่ลมดีใจเนาะ
มันไม่เป็นเหมือนของ
ดูดูพี่ลมก็มาสะออนข้าวโพดนึกถึงที่เราพยายามถ่ายทำมาเนาะเพราะว่าเออปีนี้เป็นปีคือปีแรกอะที่เราได้ทำข้าวโพดไร่ผืนนี้ เออแล้วเราก็
เราทำผืนดินทรายสองปี
เออ
ขาดทุนสองปี
เราทำผืนดินทรายสองปีขาดทุนสองปีเราก็
มันไม่มีน้ำ
มันไม่มีน้ำแต่ผืนนี้เรามีสระน้ำเราก็เลยมาทำที่นี่ ข้าวโพดร้อยยี่สิบวันนะคะร้อยยี่สิบวันนี้ก็คือสี่เดือนใช่ไหมพี่ลม
ใช่
สี่เดือนนะคะเราก็ได้เก็บเกี่ยวถือว่าคุ้มนะคะคุ้มเดี๋ยวรอดูราคาพรุ่งนี้นะคะสั่งอย่างที่พี่น้ำบอกไว้นะตอนนี้ราคานะคะที่เอ่อที่ร้านเนาะแปดบาทห้าสิบนะคะพรุ่งนี้หวังว่าจะขึ้นนะคะสิบบาท พี่ฝนจะให้สิบบาทไปเลย เป็นเท่าแก่ไปเองเลย ดูดูดู
นะ
ดูนะคะเพราะข้าวโพดนะขึ้นอยู่กับ ข้าวโพดแบบมันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบมันแห้งมากแห้งเนาะเนาะ
เออ
บางทีเขาจะให้ราคาเราเนาะ
เขาเรียกว่าไอ้ความชื้น
ความชื้นเออเขาอยากความชื้นเนาะเออ ถ้าความชื้นไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแปดแต่ของเราเนี่ยมันแห้งดีมากเลยนะพี่ลมเราคาดว่าเราต้องได้สิบบาทแน่เลยพี่ลมนี่
อืม
<laughs> นี่นะคะนี่ โอ้เพื่อนๆคะนี่ ลองทำดูนะคะสำหรับเกษตรผสมผสานนะดูพี่ลมถ่ายโอ้ยสวยจังเลยทั้งคนทั้งข้าวโพด <laughs> เรามาจาก ตรงนี้กันนะคะลีลีข้าวสารกันมา กลับแล้วก็กลับทางนี้นะคะ กลับทางข้าวโพดหนึ่งร้อยวันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่ลมหน่อยนะคะว่าเอ่ออีก อีกยี่สิบวันต่อไปเนาะเราก็จะมาฝั่งนี้เนาะข้าวโพดพันธุ์อะไรพี่ลม
เออฝั่งนั้น เอ็น เค เจ็ดสามสองแปด
เอ็น เค เจ็ดสามสองแปด มันต่างไงกับสามสามเก้า ทำไมเราปลูกไม่เหมือนกัน
เรา
สงสัย
ไอ้ข้าวโพดน่ะมันมันมีหลายค่าย
เออหลายค่าย
เออมันมีหลายค่ายเราก็จะอยากเราก็อยากลองไง
เออ เหมือน เออ
ลองว่าค่ายไหนว่ะผลผลิต มันจะได้ดีกว่ากันไอ้นั่นแปซิฟิกเนาะ
เออ เออ
อันนี้มัน เอ็น เค
เอ็น เค
เอ็น เค เขาบอกว่าฝักเล็กแต่น้ำหนักมันน้ำหนักมันดี
นี่แล้วอันไหนที่ว่าแกนเล็กเมล็ดลึก
มันจะเหมือนกันหมด อันนี้ก็แกนเล็กเมล็ดเล็กเหมือนกัน
เนี่ย
อันนี้ก็แกน
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ เอ็น เค นะนี่
นี่
อันนี้ เอ็น เค
เอ็น เค
แต่ฟากไปนู้นอาจจะเป็นสามสามเก้า
อ๋อนี่นะคะเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้าวโพดนะคะต้องให้พี่พี่ลมนะคะเอ่อมีหลายค่ายมีหลายค่าย
อืม
ค่ายแกมมี่ค่ายอะไรอาร์เอส
ไม่ใช่แกมี่
เหรอ <laughs> อันนี้ค่ายก็พี่ลมบอกว่ามีหลายค่ายพี่บอกว่าค่ายแกมมี่ค่าย
ก็หลายค่ายเออ
อาร์ เอสแล้ว
มันก็มีแปซิฟิก
อืม
มีซีพี
อืม
มีดีครับมีไพโอเนียเรายังไม่ได้ลองเลย
นี่ มีไผ่โอเนีย
เราเห็นแต่ว่า
อืม
เห็นเขาโพสต์โพสต์ว่า อันนั้นรุ่นดีดีดี
อันนี้นะ
เราก็จะลอง
ถัดไปนะคะอีกยี่สิบวันนะคะเราเจอกับข้าวโพด เอ็น เค นะคะ ที่เราจะ ต่อจากไร่ข้าวโพดสามสามเก้านะคะ
ส่วนใหญ่เพื่อนๆไอ้ชาวไร่ข้าวโพดเขาก็ไม่ได้ปลูกพันธุ์เดียวหรอกเขาก็เป็นแบ่งเป็นล็อกนี้แหละ
อืม
ล็อกนี้เขาก็จะลองไอ้แปซิฟิกล็อกนี้เขาก็อาจจะลอง
อ๋อ
ซี พี
อ๋อ
แต่ อ่ารุ่นถัดไปนี่เราจะเล่นดีครับ
ดีครับอืม
เก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่
โอ้โหดูพี่ลมดูอันไหนมันได้ดีก็ไม่เอาอันนั้นเนาะก็ไปไปเรื่อยๆเนาะ
เฮ้ยเขาไม่เอาพันเดียว
นี่มันทำไงมันทำให้มันมัน
เออ ไม่ใช่หรอกเราเราเพิ่งลองไง
นี่
เราเพิ่ง เรียนรู้การปลูกเกษตรเอ้ยเราเรียนรู้การปลูกข้าวโพด
นี่ไม่ใช่หรอก พี่ฝนเข้าใจว่าเราเรียนรู้อันไหนดีเราควรจะเอาอันนั้นไง มันประสบการณ์เรามาดีแล้วไงเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
มันมันไม่มันไม่ใช่ว่าสามสามเก้ามันจะดีที่สุด
นี่อ๋อไม่แน่
เออ มันก็มีบางบางบางอย่าง
สามสามเก้า
เอส เค นี่ทนแรง
เออ
ทนหนอน
อ๋อ
หนอนน้อยอะไรอย่างนี้นะ
โอเคโอเคอ่ะเห็นไหมคะความรู้จากพี่ลมนะคะนี่เราก็เออทำกันไปหลายอย่างอันนี้ดูข้าวโพดเรานะถึงอย่างไงก็มันก็ยังเป็นฝักให้เราดูอืมเห็นนะคะนี่นี่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้ำพี่ตุ่นของเราด้วยนะคะในการทำเกษตรสวนผสมผสานนะคะไร่ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่ค่ะพี่ลม